กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 64 นะครับ พิชัย ใจหวานนะครับ ล่างนะครับ พิชัย ใจหวานให้มานะครับ 03 53 33 39 69 03 53 33 39 69 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ พิชัย ใจหวานนะครับ ผิดถูกไปว่ากันนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 64 นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ หวยป้าสีนะครับ ให้มานะครับ 82 85 87 12 15 17 32 35 37 นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 64 นะครับ @.จอยนะครับ @.จอยนะครับ บนนะครับ เด่นบนนะครับ ให้หลัก 3 คู่โต๊ดนะครับ 3 5 3 ตัวให้มานะครับ 3 5 5 5 3 5 5 5 3 5 5 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ @.จอยนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม 1 กรกฎาคม 64 นี้นะครับ ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหน นำไปลุ้นกันนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ จะได้ทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับ กราบสวัสดีครับ